ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เจาะประเด็นช้างศึกบอกลา เอ เอฟ ซี โค้ชโจ้งวางแทคติกนึกว่าไทยเข้ารอบแล้ว โดยจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะพ่ายให้กับทางทีมชาติเกาหลีใต้เป็นต่อศูนย์จากประตูโทนของโคแจฮยอนนาทีที่ สามสิบห้า ถือเป็นการปิดฉากภารกิจฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปี โดยก่อนเกมแฟนบอลทุกคนต่างรู้ดีว่ามีการลุ้นการเสมอกับเกาหลีใต้ไม่ใช่งานง่าย และก่อนเกมต้องขาดตัวหลักของทีม สุพนัทเหมือนตา เบนจามินเจมส์เดวิช ธนวัฒน์สุจิตถาวร จากสภาพที่ไม่สมบูรณ์ แต่มาถึงเนื้องานจริงๆเกาหลีใต้ชุดนี้นักวิเคราะห์ต่างมองว่าจุดอ่อนเพียบ ไม่เหมือนเกาหลีใต้ที่เรานั้นเคยรู้จัก แม้แต่สื่อในบ้านเขายังวิจารณ์ฟอร์มตัวเองอย่างหนัก กลายเป็นความพ่ายแพ้ที่เราต้องมาวิเคราะห์กันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นกันแน่ เพราะนักเตะในสนาม หรือเกิดจากแทคติกข้างสนามกันแน่ เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน เล่นแบบนึกว่าไทยนำอยู่ การเล่น play safe กับเกาหลีใต้ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เมื่อสถานการณ์สกอร์เป็นรอง ก็รู้ว่าอีกสนามเวียดนามนำมาเลเซียตั้งแต่ครึ่งแรก สองต่อศูนย์ แฟนบอลก็เริ่มอึดอัด เมื่อไหร่จะบุกมามากขึ้นสักที ซึ่งแบ็คทั้งสองฝั่งก็ไม่ถูกเติมเต็มขึ้นสูง ไม่มีการไล่ pressing แดนบน ลูกครอสที่เป็นลูกของดีจากทางนิโคลัสมิเคลสัน ไม่ถูกใช้งานหรือใช้ประโยชน์เลย พยายามสั่งให้บิวอัพจากแดนหลังแปะกันไปมานะฮะ ใช้เวลาครองบอลนานมากแบบไม่เกิดประโยชน์ ราวกับดูสกอร์ผิดคิดว่ามาเลเซียนั้นนำเวียดนาม ช่วงเวลาวิกฤตยืนอยู่ปากเหว สุ่มเสี่ยงตกรอบอยู่แล้ว แต่โค้ชยังสั่งลูกทีมเล่นเหมือนพอใจสกอร์ ไม่พยายามดันขึ้นสูง เพื่อจะกดดันเอาประตูคืนในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สอง โดนนำปุ๊บเปลี่ยนเอาหน้าเป้ากุนสตาฟสันออกซะอย่างนั้น หลังเสียประตูกล้องถ่ายมาที่ข้างสนามเห็นบรรณสำรองของเราขยับ เตรียมจะส่งไม้ต่อให้อาชิตพลคีรีลม ส่วนหน้าอีกคนลงสนาม แฟนบอลก็เฮลั่น เอาละโว้ยเล่นหน้าคู่แล้ว ดีใจแป๊บเดียวนะฮะ คนที่ถูกเปลี่ยนออกกลับเป็นทางกุสตาฟสัน คนที่ยืนค้ำกองหลังเกาหลีใต้ได้ดี แต่เปลี่ยนเอาอาทิตพลลงมาแล้ว เล่นหน้าตัวเดียวเหมือนเดิม แฟนบอลก็งงว่าทำไม ถ้าจะเล่นแบบเดิมจะรีบเปลี่ยนลงทำไม แบ็คไม่เติมขึ้นมาครอสบอลเหมือนเคย ราวกับว่าเกมนี้จบสกอร์ทีมไทยจะเข้ารอบซะอย่างนั้น จะมาข้อที่สาม เบนจามินเดวิช กับธนวัฒน์สุจิตถาวรถูกใช้งานผิดช่วงเวลา มีการชี้แจงก่อนแข่งว่าทั้งคู่นั้นไม่สมบูรณ์แบบ มีอาการล้า เมื่อแพทย์แสดงความคิดเห็น อยู่ที่โค้ชโย่งว่าตัดสินใจอย่างไร อำนาจเด็ดขาดยังเป็นของเฮดโค้ชไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมด จัดตัวเหมือนพึ่งดวง มั่นใจเวียดนามจะไม่ชนะมากเกินไป นัดสำคัญชี้เป็นชี้ตาย เมื่อความฟิตนั้นอยู่ในระดับที่สามารถลงได้ ควรจะเลือกใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ แต่ทั้งคู่ลงมานาทีที่ ห้าสิบเจ็ด และ หกสิบห้า ตามลำดับช่วงท้ายเกม เห็นกันว่า passion ของคู่นี้ยังเล่นได้แบบเหลือๆ ประจันหน้ากับเกาหลีใต้แบบไม่ยำเกรง เป็นช่วงเวลาที่เราพอจะโงหัวสร้างโอกาสโต้ตอบได้บ้าง น่าเสียดายมีเวลาในสนามน้อยไปหน่อย ไม่รู้ว่ามีอะไรดลใจให้พักคีย์แมนตัวหลักในนัดสำคัญ สุดท้ายก็พักกันแบบว่ากลับบ้านกันยาวๆเลยนะ จะมาข้อที่สี่ เอกนิษฐ์ปัญญาได้เล่นจนจบเกม ต้องยอมรับนะว่าไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่ดีของเอกนิษฐ์และไม่ใช่ความผิดของตัวนักเตะ แต่เมื่อไม่สามารถทำเกมได้ เสียบอลง่าย เกมรุกเมื่อไปถึง เขาคนนี้ไม่สามารถสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีม แฟนบอลก็ลุ้นกันว่าเมื่อไหร่จะถูกเปลี่ยนตัวออก เอาใครก็ได้ที่สดกว่าลงมาเล่นแทน แต่กลับถูกใช้งานจนครบ เก้าสิบ นาที เป็นคำถามจากแฟนบอลว่าแท็กติกอย่างนี้มันสร้างประโยชน์ให้กับทีมชาติไทยในยามที่ต้องการประตูได้จริงหรอ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะฮะ รูปแบบการเล่นเป็นการวัดดวงซะอย่างนั้น ตั้งแต่เกมแรกจนถึงนัดสุดท้าย ทีมชาติไทยชุดนี้พึ่งพาความสามารถเฉพาะตัว ระบบของเรายังเป็นแบบส่งลงในสนาม แล้วไปวัดดวงกันตัวเอง รูปแบบการเข้าทำจากแทคติกของโค้ชโย่งไม่ได้มีให้เห็นต่างจากซีเกมแม้เก็บตัวรวมทีมน้อยกว่าเดิมก็ตาม แต่ก็ยังแสดงออกถึงการได้ซ้อมร่วมกันมาเมื่อพลาดโดนก่อน วิธีการแก้ปัญหาคือส่งคนใหม่ลงไปวัดดวง หวังโชคชะตาจะดีขึ้น โดยที่ระบบการเล่นไม่ได้ปรับเข้ากับสถานการณ์เลย หากเกิดปาฏิหาริย์การเข้ารอบมาจะฟ้าลิขิตล้วนๆ ซึ่งดูเหมือนใช้โควต้าไปหมดแล้วจากรอบคัดเลือกในครั้งนี้ ถือเป็นการบ้านที่ต้องปรับตัวแก้ไขกันต่อไปนะฮะ ในทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปี ไม่ถึงกับศูนย์เปล่าเลยทีเดียว อย่างน้อยก็ได้เห็นแววลูกครึ่งหลายคน เช่นนิโคลัสมิโคสัน โจนาธานเข็มดี เบนจามินเจมส์เดวิส รวมไปถึงนักเตะไทยอีกหลายคนว่ายังสอบผ่าน ฝากความหวังดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ให้จงได้ และหวังว่าเมื่อสู่ระดับที่สูงขึ้น เรานั้นจะได้เห็นและก็ใช้งานให้เป็น ถ้ามองศักยภาพรายบุคคล ถือเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่แล้ว เป็นวัตถุดิบชั้นดี อยู่ที่เชฟต้องมือถึง หากยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทำอะไรแบบเดิมๆ ผลลัพธ์คงไม่ต่างจากครั้งนี้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปกันนุ่นครับ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับกุนซือทีมชาติมาเลเซียเปิดใจหมดเปลือก ทำไมถึงเอาชนะเวียดนามไม่ได้ โดยงานนี้สื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนาม วี เอ็น Express รายงานข่าวบอกว่าแบทมารินีจุดโทษและใบแดงทำให้มาเลเซียแพ้เวียดนามนะ โดยทีมชาติมาเลเซียภายใต้การนำทัพของแบทมารินีกุนซือชาวออสเตรเลีย พบกับทางเวียดนามนัดสุดท้าย รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม C ศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปี Asian Cup สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถาน ผลปรากฏว่ามาเลเซียพ่ายแพ้กับทางเวียดนามไป ศูนย์ต่อสอง ซึ่งทางแบทมารินีนั้นระบุว่ามาเลเซียเริ่มต้นได้ดี แม้ว่าจะเสียประตูแรกในช่วง สามสิบ นาที แต่มาเลเซียนั้นก็ยังเล่นได้ตามต้องการ แต่การที่เวียดนามมาได้จุดโทษในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนั้นทำให้ส่งผลเสียต่อมาเลเซียเป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นส่งผลมาเลเซียกลายเป็นผู้แพ้ในเกมนี้ จากผลการแข่งขันดังกล่าวส่งผลให้ไทยต้องตกรอบเมื่อเวียดนามชนะ พวกเขาเก็บเพิ่มไปอีก ห้า แต้ม ส่วนไทยมีแค่ สี่ แต้มเท่านั้น มาเลเซียออกสตาร์ทได้ดี แม้ว่าเราจะเสียประตูแรกในช่วง สามสิบ นาทีแรก เรานั้นก็ยังสามารถเล่นได้ตามที่เราต้องการ แต่การได้จุดโทษแล้วพ่ายแพ้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกเนี่ย ส่งผลเสียต่อทีมของมาเลเซีย ความคิดและคุณภาพการเล่น และเราก็แพ้ในเกมนี้ ผมผิดหวังเป็นอย่างมาก ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามที่ชนะการแข่งขัน แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ตัดสินให้ใบแดงกับทางอาไฮบรีในสถานการณ์แบบนั้น ฉันต้องดูวิดีโออีกครั้งก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม เป็นความจริงที่เรานั้นไม่ได้รับผลลัพธ์ที่เราต้องการทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ฉันเชื่อว่าสามนัดที่ผ่านมา มันยังคงเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่า และผู้เล่นหนุ่มชาวมาเลเซียทุกคนก็ออกไปพร้อมกับบทเรียนที่ดีสำหรับทางบทเรียนของพวกเขาเองในเวทีเส้นทางกันต่อไป แต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ สรุปผลตารางคะแนน Asian Cup สองพันยี่สิบสาม กรุ๊ป สี่ โดยงานนี้ทีมในกรุ๊ป C ของกลุ่มไทย ยิงประตูรวมกันมากถึง หก ประตูด้วยกัน ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิ้งถล่มเอาชนะทีมชาติมัลดีฟไป สามต่อศูนย์ อีกคู่กรุ๊ป C เจ้าภาพอุซเบกิสถานถล่มเอาชนะทีมชาติศรีลังกาไป สามต่อศูนย์ โดยสรุปตารางคะแนนกรุ๊ป C นัดแรกนั้น ทีมชาติไทยนำเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มมีทั้งหมด สาม แต้ม ส่วนอันดับสองเป็นเจ้าภาพอุซเบกิสถานที่มี สาม แต้มเท่ากัน โดยงานนี้ไทยนะฮะแข่งหนึ่งนัด ชนะหนึ่งมี สาม แต้ม อุซเบกิสถานแข่งหนึ่งนัด ชนะหนึ่งมี สาม แต้ม มัลดีฟแข่งหนึ่งนัด แพ้หนึ่ง ศูนย์ แต้ม และก็ศรีลังกาแข่งหนึ่งนัด แพ้หนึ่งมี ศูนย์ แต้มในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าไทยจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ กุนซือเกาหลีใต้สู่ฮกลูกทีมเอาชนะไทยทั้งที่สภาพร่างกายนั้นไม่เต็มร้อย โดยหวังซุนฮงกุนซือทีมชาติเกาหลีใต้ชุดยูยี่สิบสามปีออกมาเผยหลังเกมที่เอาชนะทีมชาติไทยหนึ่งต่อศูนย์ว่าหลังจากเกมนี้คือเกมต่อสู้อย่างแท้จริงนอกจากนี้ยังขอบคุณนักเตะที่พยายามอย่างเต็มที่แม้ว่าจะมีนักเตะหลายรายที่มีสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์โดยโค้ชฮาวางได้กล่าวนะว่ามีบางสิ่งที่ขาดหายไปและบางสิ่งที่ดีเราสามารถชนะได้ต้องขอบคุณนักเตะที่พยายามอย่างเต็มที่เรามีนักเตะหลายรายที่มีสภาพร่างกายเหนื่อยล้าและยังมีผู้เล่นที่เป็นปัญหาเรื่องความฟิตหลายคนคาดว่าน่าจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นหลังจากนี้และจากนี้ไปผมคิดว่านี่คือการต่อสู้อย่างแท้จริง นอกจากนี้กุนซือชาวเกาหลีใต้ยังเผยเหตุผลที่เปลี่ยนลีคังอินออกเขามีปัญหากล้ามเนื้อการส่งเขาลงสนามเป็นเวลาเก้าสิบนาทีอาจทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวได้ดังนั้นเขาจะถูกเปลี่ยนตัวออกและถ้าผมปรับสภาพของเขาเล็กน้อยในอนาคตเขาจะสามารถทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนสุดท้ายหวังซุนฮงยังได้พูดถึงเกมที่ยิงไทยได้เพียงแค่ลูกเดียวแต่ว่ามันเป็นเกมที่สำคัญและมันคงจะดีมากหากยิงได้มากกว่านี้แต่นั่นก็ไม่ใช่วงการฟุตบอลเรามีส่วนที่น่าผิดหวังและหลายอย่างมาบรรจบกันที่ชัดเจนก็คือผู้เล่นของเรานั้นได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วในเวลานี้ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ